ครับสวัสดีครับบันทึกณวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 กับเรียนขออนุญาตนะครับมาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่มีการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ เหรียญมหามงคล และในครั้งนี้เราก็จะได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอในเรื่องราวของเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊มรูปใบโพธิ์ ที่มีความน่าสนใจที่มีความ สัมพันธ์เกี่ยวข้องหรือไขว้รวมไว้นะครับ ในสอง บุคคลที่มีความสัมพันธ์ นะครับ มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับก็ได้แก่องค์สมเด็จย่านะครับหรือสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี นะครับ ถือว่าพระองค์ท่านมีคุณูปการเป็นอย่างยิ่งนะครับเป็นองค์อุปถัมภกในเรื่องราวต่างๆหลายๆอย่างของประเทศไทย แล้วในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ ที่จัดสร้างกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เนิ่นนานมาถึง 51 ปี นะครับในเรื่องราวที่เป็นพระราช ประวัตินะครับพระราชประวัติของพระองค์ท่านนั้นสามารถที่ไปสืบค้นเพื่อการศึกษาเรียนรู้ในการต่อยอด นะครับเพื่อให้ได้ลึกนึกถึงคุณูปการที่พระองค์ท่านได้นะครับได้สร้างไว้ให้แก่ปวงชนชาวไทย นะครับ ในครั้งนี้ นะครับเราก็ถือว่าเหรียญเนี่ยนะฮะ ที่ระลึกมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะนอกจากที่จะเป็นเหรียญที่ระลึก นะครับ ในพระองค์ท่านแล้วนะครับเหรียญเนี่ยก็จัดสร้างขึ้นในนามของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ก็ถือว่าไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ องค์นะครับสมเด็จพระสังฆราชเจ้า นะครับคือสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์ที่ 19 ของกรุงรัตนโกสินทร์ก็ถือว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่า สามารถบอกกล่าวได้ว่าเป็นของดีราคาถูก หรือเป็นของ มิ่งมหามงคล ที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาไว้เหรียญนี้จัดสร้างกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อเนื่องเชื่อมโยงจากเหรียญนะครับ พระศาสดา ของวัดบวรนิเวศวิหารในปี 16 นะครับปีพุทธศักราช 2516 นะครับเหรียญนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะถือว่า อยู่ในซองเดิมมายังไงมาอย่างนั้น นะครับถ่ายรูปอย่างนั้นไม่ได้แกะออกจากซองเดิมเพื่อเป็นการเก็บอนุรักษ์รักษาเอาไว้นะครับให้เห็นสภาพว่าเดิมๆเป็นยังไงนะครับเหรียญเนี้ยคาดการได้ว่าเป็นเหรียญที่ปั๊มมาจากโรงกษาปณ์เป็นเหรียญรูปใบโพธิ์ใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสำคัญที่ไขว้รวมไว้ นะครับ ถึง3สิ่งที่เป็นมงคลนะครับนอกจากองค์สมเด็จย่าแล้ว นะครับองค์สมเด็จย่าแล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ และยังไปเกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์สำคัญองค์ศักดิ์สิทธิ์ก็คือ นะฮะ องค์พระศาสดานะครับองค์พระศรีศาสดานะครับถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่จัดสร้างพร้อมกับองค์ นะครับ พระชินราชนะครับพระชินราชพระชินสีห์พระศาสดา สามองค์ที่ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญมีอายุ ยืนยาวมีอายุร่วมสมัยมาจากกรุง สุโขทัย นะครับเราก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อยอดในเรื่องราวได้ นะครับเหรียญนี้ด้านหน้าก็เป็นนะฮะ รูปแบบพิมพ์พระประธานนะฮะ ปั๊มนูนต่ำนะครับเป็นรูปใบโพธิ์ก็ยังมีความหมาย เกี่ยวกับเรื่องการตรัสรู้นะครับของพระพุทธเจ้าอีกด้วย นะครับด้านหลังเหรียญนะฮะก็เป็นรูปคล้ายๆทรงดอกบัวเป็นพระปรมาภิไธยอักษรย่อว่าสวหรือศรีสังวาลนะครับซึ่งเป็นพระนามขององค์สมเด็จย่า นะครับ ในครั้งนี้เราก็ให้ดูเหรียญนะครับของดีราคาถูกก็ได้เหรียญวิ่งมหามงคลก็ได้เหรียญมหามงคลก็ได้ นะครับรวมถึงนะครับเหรียญนี้มีอายุถึง51ปี นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่จัดสร้างกันมาเนิ่นนานนะครับ ถึง51ปีถือว่าเป็นเหรียญเก่าแก่น่าเก็บรักษาเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ในครั้งนี้เราก็ถือว่าเราได้แนะนำนะครับแนะนำเหรียญที่มีความสำคัญ นะครับให้ได้เล่มหาเก็บสะสมแลกเปลี่ยนกัน ถือว่าเป็นของดีราคาถูกเพราะเหรียญยังอยู่ในหลักร้อย นะครับแล้วถือว่าเป็นหลักร้อยอ่อนๆนะครับ300 400 500แล้วแต่สภาพ นะครับเหรียญเนี่ยก็เห็นอยู่ในซองเดิม นะฮะมาเดิมๆก็ถ่ายรูปกันแบบเดิมๆนะครับให้ได้เห็นให้ได้จดจำ ให้ได้เห็น คุณค่านะครับคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ ก็ท่านใดที่มีโอกาสได้เจอนะฮะก็อย่าให้ได้ผ่านไป นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึก นะครับนึกถึงพระองค์ท่านในสมเด็จย่านะครับ ในองค์ของสมเด็จญาณนะครับ ในองค์นะครับพระพุทธรูปที่มีความสำคัญก็คือพระศาสดา นะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารในวัดบวรนิเวศวิหาร นะครับ ในวันนี้เราก็ พบจะเจอกันในช็อตสั้นๆนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใด สาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับ ให้ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ได้เปิดเผยตีแผ่แบไต๋กันอย่างกว้างขวางนะครับ กันอย่างแยบคายกันอย่างมีเชิงชั้นกันอย่างมีระดับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ